รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงเมืองไทยน่ารู้เช่นเคยนะคะ ในทุกวันที่ สิบสี่ มกราคมของทุกปีนะคะ ได้ถูกกำหนดให้เป็นวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติ เราวันนี้นะคะ เราก็เลยนำภาพบรรยากาศของชุมชนแห่งหนึ่งที่เห็นความสำคัญของป่าไม้ จนนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนในชุมชน พร้อมด้วยเรื่องราวสาระอื่นๆที่น่าสนใจมาฝากเช่นเคยค่ะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ชุมชนบ้านสามขา ตำบลหัวเสือ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง เป็นชุมชนเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาและห่างไกลความเจริญ ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม จากการบุกรุกพื้นที่ป่าทำไร่เลื่อนลอย จึงเกิดปัญหาแหล่งน้ำขาดแคลน นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการอนุรักษ์ทรัพยากรของชุมชน ที่ต่างร่วมใจกันสร้างฝายไม้ไผ่ชะลอน้ำ และสร้างกฎระเบียบในการร่วมกันอนุรักษ์ป่า ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำให้ชุมชน ตลอดจนพื้นที่ใกล้เคียงได้ใช้อย่างอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลน จนปัจจุบันนี้บ้านสามขาได้พัฒนาต่อเนื่อง ทั้งงานอาชีพ แหล่งท่องเที่ยว ตลอดจนความเป็นอยู่ของคนในชุมชน เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตของทุกคนให้ดีขึ้น และกลายมาเป็นชุมชนตัวอย่างให้ศึกษาดูงาน มีรางวัลการันตีถึงความเข้มแข็ง และการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย เรื่องราวมากมายของชุมชนหมู่บ้านสามขาที่ริเริ่มร่วมกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เกิดจากการรู้คิดวิเคราะห์ปัญหา และเรียนรู้เพื่อแสวงหาหนทางแก้ไข จนได้บทสรุปคือความสำคัญของป่า รู้จักประยุกต์ใช้ สร้างใหม่ทดแทน เพื่อการดำรงชีวิตที่ผาสุกนั่นเองค่ะช่วงนี้เราอาจงดการเดินทางลงบ้าง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่สามารถติดตามสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามของเมืองไทยกันได้ ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ อย่างเช่นสาวสวยชาวเกาหลีสัญชาติไทยคนนี้ ยูทูบเบอร์แพร ที่ยังประชาสัมพันธ์เมืองไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดพาครอบครัวทัวร์ภูเก็ต พาชมที่พัก อัปเดตคาเฟ่ใหม่ๆ รวมทั้งอาหารอร่อยของภูเก็ต โชว์ความสวยงามของธรรมชาติเมืองไทยให้ชาวเกาหลีได้รู้จัก ซึ่งมีผู้ติดตามช่อง YouTube ของแพรเกือบ เจ็ดแสน คน ต้องขอชื่นชมในความน่ารักและความรักเมืองไทยของแพรที่ส่งผ่านและบอกต่อเรื่องราวดีๆ ให้ทุกคนได้รู้จักเมืองไทยกันมากขึ้นด้วยนะคะ อมรินทร์ Baby and Kids ประกาศรางวัล อมรินทร์ Baby and Kids Awards สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านแม่และเด็กยอดนิยม ที่รู้ใจคุณแม่มากที่สุดในประเทศไทย มอบรางวัลให้กับสุดยอดแบรนด์สินค้าและไลฟ์สไตล์สำหรับแม่และลูกน้อยอันดับหนึ่งในใจคนไทย ที่คุณแม่ทั่วประเทศกว่า สามหมื่น คนร่วมส่งคะแนนโหวตให้ โดยปีนี้มีการมอบรางวัลให้แก่แบรนด์ต่างๆ อาทิ ผลิตภัณฑ์อาบน้ำแต่งตัว อุปกรณ์การดูแลเด็ก ผลิตภัณฑ์และบริการสำหรับครอบครัวและสื่อสำหรับครอบครัว พร้อมรางวัลพิเศษอื่นๆ รวมทั้งหมด แปดสิบเก้า รางวัล ซึ่งถือว่าทุกแบรนด์เป็นตัวจริงที่เหล่าคุณแม่กล้าบอกต่อ และแนะนำให้ลองใช้ค่ะ
อมรินทร์ Baby and Kids Awards ของเราผลโหวตมาจากคุณแม่ที่เป็นผู้ใช้จริงทั่วประเทศนะครับ ปีนี้เนี่ยเราวางแผนการจัดงานแฟร์ไว้สี่ครั้งต่อปีนะครับโดยครั้งต่อไปเนี่ยเราจะจัดในเดือนกุมภาพันธ์ที่ไบเทคบางนาครับผม ฝากการติดตามช่องทาง Facebook ของ Amarin Baby and Kids นะครับรวมถึงเว็บไซต์ amarin baby and kids dot com ครับผม
สิ่งที่สำคัญสุดคือความปลอดภัยนะคะของของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้กับลูกนะคะแบรนด์ที่เราเลือกใช้กับลูกก็ต้องเอ่อเป็น quality brand ที่เชื่อมั่นได้ค่ะ
ภายในงานได้นำผลิตภัณฑ์ดาวเด่นจากแบรนด์ เอส เอ็ม อี และแบรนด์ชั้นนำที่คัดสรรมาพิเศษ รวมออกบูธให้เลือกช็อปสินค้าแม่ลูกคุณภาพดีอีกด้วย ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมและชมภาพบรรยากาศของงาน Amarin Baby and Kids Fest สองพันยี่สิบสอง ได้ทางเว็บไซต์ amarin baby and kids dot com ค่ะ และในงานเดียวกันนี้เอง ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กภายใต้แบรนด์ Oxy Baby เป็นเครื่องนอนสำหรับทารกที่อยากแนะนำให้คุณแม่ที่ห่วงใยในสุขภาพการนอนของลูกน้อย ซึ่งได้รับรางวัลประเภทอุปกรณ์ดูแลเด็กในปีนี้ด้วยค่ะ
วันนี้ก็ภูมิใจมากที่ได้รับรางวัล Best Baby Bedding Product จาก Amarin Baby and Kids นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นเครื่องนอนสำหรับเด็กที่หายใจผ่านได้ ป้องกันน้องแบบเผลอนอนคว่ำไปแล้วหายใจไม่ออก ซักล้างได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นุ่มสบายมาก เพราะว่าทำจากเส้นใย Tencel เป็นนวัตกรรมจากประเทศเยอรมนีค่ะ
Oxy Baby ได้รับกระแสนิยมในหมู่คุณแม่มากๆนะคะ เพราะตอบโจทย์คุณแม่และลูกน้อยจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องการนอน และอาจมีข่าวดีเร็วๆนี้ ที่จะเพิ่มไซส์สำหรับเด็กอายุมากกว่า หนึ่ง ปี ก็มีให้น้องๆได้หลับสบายกันได้ค่ะ
ค่อยๆพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปตามวัยของน้องนะคะ ในปีนี้อาจจะมีสำหรับเด็ก หนึ่ง ปีขึ้นไป แล้วก็ สาม สี่ ห้า ปีไปเรื่อยๆเลยค่ะ นอนดี ทานดี ก็โตดี พัฒนาการดีค่ะ เลือกใช้ Oxy Baby นะคะ เพื่อพัฒนาการที่ดีของลูกค่ะ
อย่านานกว่านี้น้องใจไม่ดีแล้วนะ รอพี่กลับมา มาเที่ยวเถอะนะ อยากเจอ เมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ วันนี้เวลาเราหมดลงแล้วนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้านะคะ ในรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะคะ แล้วก็ชมช่องห้าอย่าลืมกดหมายเลขห้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ